สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ เจอกับครูอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะไม่ใช่วิชาคณิตนะคะ จะเป็นวิชาเบาๆนะคะสำหรับนักศึกษาระดับม.ต้นนะคะ จะเป็นวิชาการพัฒนาแผนและก็โครงการอาชีพค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ ที่เราจะต้องเรียนวันนี้นะคะ นั่นก็คือ เรื่องการจดบันทึกเพื่อระบุกลุ่มเป้าหมาย มันจะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปจดบันทึกกันได้นะคะ เราจะต้องมารู้ก่อนว่าการจดบันทึกนะคะเป็นแบบไหนนะคะ มีกี่ประเภท ซึ่งการจดบันทึกนะคะจะมีทั้งหมดสองประเภทนะคะ ซึ่งประเภทแรกเนี่ยเราจะจดบันทึกจากการที่เราฟังนะคะ ซึ่งการที่เราฟังบรรยายแล้วเราจดไปด้วยนะคะ มันเป็นของคู่กันเสมอนะคะ ซึ่งผลของการสื่อสารระหว่างผู้บรรยายกับผู้ฟังเนี่ยจะเป็นเสมือนคำสนทนาผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ ก็เหมือนกับที่เราเรียนกับครูนะคะ ผู้สอนกับผู้เรียนนั่นเอง แล้วก็ผลการสนทนาจะประสบความสำเร็จเพียงใดนะคะ ก็จะดูได้จากการจดบันทึกนั่นเองค่ะสำหรับประเภทที่สองนะคะ ก็จะเป็นการจดบันทึกจากการอ่านนะคะ เป็นการจดบันทึกที่ง่ายกว่าการฟังนะคะ เพราะว่ามีหนังสือต่างๆให้เราได้เห็นเนื้อหาแล้วนะคะ การจดนะคะเราก็จะสามารถอ่านดูได้ตลอดเวลาอ่านซ้ำๆได้นะคะ จึงสามารถจดได้ละเอียดกว่าการฟังนั่นเองค่ะซึ่งในวิชานี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับโครงการอาชีพ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราประกอบอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะ เราจะต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของเรา นั่นก็คือกลุ่มเป้าหมายทางการตลาดนั่นเอง ถามว่าคืออะไร ก็คือกลุ่มผู้ที่มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าของเรา ซึ่งเราต้องการขายสินค้าหรือบริการให้กับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะคะ การระบุว่าใครคือลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ โดยปกติแล้วนะคะ จะกำหนดได้โดยข้อมูลประชากร เช่น อายุเพศที่อยู่ ระดับรายได้ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ซึ่งถ้าเรารู้จักข้อมูลพวกนี้เนี่ย เราจะสามารถ scope งาน scope สินค้าของเราให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะ สำหรับเงื่อนไขนะคะที่เราจะใช้ในการเลือกกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็จะมีหนึ่งนะคะ ฐานลูกค้าปัจจุบัน ซึ่งการเริ่มต้นขายสินค้าอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็มักจะมีฐานลูกค้าอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เราจะต้องควรศึกษาข้อมูลว่าเพราะเหตุใดทำไมลูกค้ากลุ่มนี้ถึงยังอยู่กับเรา แล้วก็เพราะเหตุใดผลิตภัณฑ์นี้ถึงเข้าไปอยู่ในใจเข้าไปนั่งอยู่ในคนกลุ่มนี้ได้นะคะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายในลักษณะใดนะคะ ที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์เราได้ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจวิธีการตอบสนองลูกค้าปัจจุบันมากขึ้น และนำไปขยายฐานข้อมูลให้ลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยเราจะต้องกลุ่มนะคะ กลุ่มฐานลูกค้ากลุ่มนี้เอาไว้ให้แน่นๆก่อนนะคะ มาดูเงื่อนไขข้อที่สองค่ะ นั่นก็คือการแบ่งส่วนตลาดนั่นเอง เราจะเป็นการดูเปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมดในอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งจะคำนวณจากยอดขายของธุรกิจในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งสามารถดูการแข่งขันในตลาดได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีข้อมูลที่เฉพาะเจาะจง อย่างประเทศคู่แข่งรายได้ทำให้เราสามารถนำข้อมูลนะคะ ไปคาดการณ์ความรุนแรงในการแข่งขันได้ และอำนาจในการขายของผู้ประกอบการ ซึ่งจะสามารถคาดการณ์ไว้ว่ากลุ่มเป้าหมายในตลาดเหมาะสมกับสินค้าของเราหรือไม่นะคะ แล้วก็สามารถทำธุรกิจในอุตสาหกรรมนี้โดยกลุ่มเป้าหมายเดียวกันหรือไม่นะคะ นั่นก็คือเราต้องวิเคราะห์การตลาดณปัจจุบันนั้นๆนะคะ ว่ามีแนวโน้มเป็นยังไงการตลาดเป็นยังไงคู่แข่งของเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเลิกสนใจสินค้าเราหรือเปล่านั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูเงื่อนไขข้อที่สามกันค่ะ นั่นก็คือขนาดของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งก็คือจำนวนผู้ที่มีแนวโน้มซื้อสินค้าและบริการที่มีศักยภาพในตลาดนะคะ เราสามารถประเมินความสนใจโดยการดูจากยอดขายและการแบ่งส่วนตลาดมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะทำให้เราสามารถประมาณการกลุ่มเป้าหมายของเราได้นะคะ อาจจะใช้วิจัยทางการตลาดเข้ามาช่วยในการประเมินก็ได้นะคะ จะทำให้เราคาดการณ์แนวโน้มในการซื้อสินค้าหรือบริการนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะทำให้การประเมินยอดขายแล้วก็เห็นผลกำไรสินของสินค้าและบริการของเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนช่วยในการตัดสินใจลงทุนและการวางแผนทางการตลาดได้ด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปเงื่อนไขข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือจุดแข็งของสินค้าและบริการนะคะ จะเป็นการมองหากลุ่มเป้าหมายนะคะ แล้วก็ทบทวนสินค้าหรือบริการของธุรกิจ เพื่อให้เข้าใจถึงวิธีการที่เราจะต้องดึงดูดลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือว่าสินค้าบริการที่สามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายได้หรือไม่ ซึ่งจะทำให้เรารับรู้ว่าสินค้าของเราอ่ะคืออะไรต้องพัฒนาอย่างไร แล้วก็กลุ่มเป้าหมายนะคะ คาดหวังว่าจะได้รับอะไรรวมไปถึงความพึงพอใจต่อการบริการด้วย และจะทำให้เรานะคะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำการตลาดกับผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของเราอย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะเงื่อนไขข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือการประเมินการตัดสินใจนั่นเองค่ะ เมื่อได้กำหนดหรือตัดสินใจเลือกกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มใดกลุ่ม หนึ่งไปแล้วนะคะ ควรพิจารณาถึงผลที่จะตามมาด้วยทุกครั้งนะคะ ด้วยการพิจารณาจากคำถามเหล่านี้ค่ะ คนที่เหมาะสมกับสินค้าหรือบริการของเรานะคะ มีมากพอหรือไม่นะคะ กลุ่มเป้าหมายจะได้รับประโยชน์จากสินค้าและบริการของเราจริงหรือไม่ หรือมีความจำเป็นมากเพียงพอหรือไม่นะคะ แล้วก็แรงจูงใจหรือแรงผลักดันกลยุทธ์ทางการตลาดหรือสินค้าและบริการมีเพียงพอให้กลุ่มเป้าหมายตัดสินใจซื้อหรือไม่นะแล้วก็วิธีการที่จะเข้าถึงและสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายเป็นไปได้หรือไม่นั่นเองค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในหัวข้ออื่นๆต่อไปนะคะ แต่ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe คลิปด้วยนะคะ เพื่อนักศึกษาจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้อีกนะคะ